อัลไซเมอร์มักเริ่มจากอาการเล็กๆ ที่เราไม่ทันสังเกตค่ะ และนี่คือ สิบ สัญญาณเตือนระยะแรกของอัลไซเมอร์ที่พบบ่อย ข้อมูลจากสมาคมอัลไซเมอร์นานาชาติ ข้อแรกค่ะ ถามซ้ำหรือว่าเล่าเรื่องเดิมบ่อยๆ เพราะว่าสมองส่วนที่เก็บความจำระยะสั้นเนี่ยเริ่มเสื่อมทำให้จำเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่ได้ เช่น ลืมเรื่องที่เพิ่งคุยกัน ข้อ สองทำงานหรือว่ากิจวัตรที่เคยทำเป็นประจำได้ลำบากขึ้นค่ะ เช่น ลืมวิธีการชงเครื่องดื่ม ข้อ สาม ค่ะ มีปัญหาการใช้ภาษาค่ะ เช่นนึกคำพูดไม่ออกหรือว่าใช้คำผิดความหมาย สี่ ค่ะ สับสนเรื่องวันเวลาหรือว่าสถานที่ ห้า การตัดสินใจแย่ลงหรือประเมินสถานการณ์ได้ไม่ดีเหมือนเดิมค่ะ เช่น แต่งตัวไม่เหมาะกับสภาพอากาศ ข้อที่ หก นะคะทำอะไรค้างๆคาๆค่ะจำไม่ได้ว่าถึงขั้นตอนไหนแล้ว เจ็ด วางของผิดที่หรือว่าหาของที่ใช้เป็นประจำเนี่ยไม่เจอบ่อยครั้ง แปด อารมณ์และพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เช่น หงุดหงิดง่าย ซึมลง หรือว่าแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมือนเดิม ข้อ เก้า ค่ะ กะระยะผิด เห็นสิ่งของที่อยู่ตรงหน้าแต่ประเมินไม่ถูกว่าห่างแค่ไหน ข้อ สิบ ค่ะ แยกตัวไม่อยากเข้าสังคม หรือว่าไม่ทำสิ่งที่เคยชอบเหมือนเดิม หลายคนคิดว่าอัลไซเมอร์เป็นเรื่องของอายุ แต่จริงๆ หนึ่งในตัวเร่งก็คือภาวะดื้ออินซูลิน เพราะเมื่อฮอร์โมนอินซูลินทำงานไม่เต็มที่พลังงานไปไม่ถึงสมองไม่สม่ำเสมอ ส่งผลให้คิดช้าเบลอ และก็ลืมง่ายค่ะ เหมือนสมองเนี่ยดับไฟเป็นช่วงๆ ถ้าใครเริ่มสังเกตว่ามีสัญญาณเหล่านี้นะคะ คือโอกาสดีค่ะ ที่จะป้องกันไม่ให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต
คอร์สอวสานความอ้วนของพี่กุ้งเนี่ยจะช่วย reset ฮอร์โมนอินซูลินด้วยวิธีการกินที่เหมาะสมพร้อมกับทำ ไอ เอฟ แบบถูกวิธีทำให้ร่างกายเนี่ยใช้พลังงานสมดุล ลดภาวะดื้ออินซูลิน และยังช่วยชะลอการเสื่อมของสมองตามธรรมชาติ คอร์สนี้ไม่ต้องกินคลีนไม่ต้องนับแคลไม่มี shake ชงแทนมื้ออาหาร สนใจคุยกับพี่กุ้งได้ค่ะ และหากอาการเริ่มรบกวนชีวิตประจำวันควรพบแพทย์เฉพาะทางนะคะ เพื่อประเมินและวางแผนการดูแลสมองอย่างเหมาะสม